สบู่ย่านางค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำสบู่เราก็ต้องเลือกคุณสมบัติของที่เราจะมาใช้ในการผลิตสบู่ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ จะตุ๋นนะคะ ที่สาเหตุที่ต้องใช้การตุ๋นโดยการใช้น้ำหล่อด้วยหม้อใบใหญ่ แล้วถึงจะเอาตัวหม้อใบเล็กหล่อเนี่ยนะคะ เพื่อกันไม่ให้กลีเซอรีนเนี่ยไหม้นะคะ ก็จะใส่กลีเซอรีนเข้าไป ความร้อนเราจะใช้ความร้อนที่ไม่มากนะคะ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศา ค่ะ หลังจากที่เราหลอมจนกลีเซอรีนละลายแล้วนะคะเราก็จะเอาไปปรุงสมุนไพรนะคะ ยกออกมาเลยนะคะ ไม่ต้องตั้งบนเตาแล้ว เมื่อกลีเซอรีนหลอมจนละลายหมดแล้วนะคะ เราใช้น้ำย่านางต้มสุกนะคะ ค่ะ แล้วก็ น้ำมะกรูดนะคะ ผสมรวมกัน อันนี้สัดส่วนของกลีเซอรีนหนึ่งกิโลเราจะใส่น้ำย่านาง หนึ่งขีดนะคะ น้ำสมุนไพรทั้งสองชนิดรวมกันหนึ่งขีด หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำผึ้งนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ น้ำหอมนี่ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้า ไม่ชอบกลิ่นของน้ำหอมจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่หากจะใส่ก็ใส่ในปริมาณ สิบห้าซีซี หรือใครไม่ชอบก็ใส่น้อยกว่านั้นก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร หลังจากนั้นเราก็ นำมาใส่ในแม่พิมพ์นะคะ แม่พิมพ์เนี่ยถ้าหาไม่ได้เราใช้แม่พิมพ์ที่ทำขนมก็ได้ค่ะ หรือถ้าไปซื้อแบบสำเร็จรูปก็จะมีจำหน่ายนะคะ เป็นก้อนสี่เหลี่ยมหรือก้อนวงกลม แต่ถ้าไม่มีใช้ภาชนะภายในบ้านก็ได้นะคะ เราจะตักเมื่อมันเขายังมีความร้อนอยู่นะคะ เพราะว่าถ้าเย็นแล้วเขาจะแข็งตัวจะข้นเหนียวอะค่ะ แต่ถ้าตักแล้วไม่ทันเขา ข้นไปแล้วเราก็สามารถที่จะไปอุ่นเพื่อให้เขาหลอมละลายอีกครั้งได้ค่ะ สำหรับวันนี้สบู่ย่านาง ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ใช้เวลาในการเซตตัวอีกสี่ชั่วโมงก็จะได้สบู่ก้อนใสลักษณะนี้นะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติก็ทำให้ผิวนุ่มนวลแล้วก็ชุ่มชื้นในคนที่ผิวแห้งใช้แล้วก็รู้สึกว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็ฆ่าเชื้อ จากมะกรูดค่ะ เรียบร้อยค่ะสบู่ย่านาง